คุยเขี่ยคุยเขี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ดูเสียงสิ ดูเสียงสิเสียงอ่ะ เสียงออกจังเลย ฟาดดินด้วย
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะคะ
โอ้ น้องหมามากันเยอะเลยครับผม โอ้อะไรนี่ น้องหมา จะไปไหนกันนี่น้องหมานี่เยอะแยะ
วันนี้ไปเล่นไหนกันดีจ๋า มาเร็ว
<laughs> มีการชวนน้องอีก น้องฟิล์ม ชวนน้องไปเล่นหน่อยเร็ว
ไปมาเร็วจ๋า ไปเดินเล่นมา เร็ว
พี่ฟิล์มจะพาไปเล่นที่ไหนนี่ ฮะ
ก็เล่นแถวนี้แหละค่ะ
สุพรรษา พี่ฟิล์มเขาจะพาไปเล่นที่ไหนลูก กอดพี่ฟิล์มหรือยัง กอดหรือยัง กอดดีๆกอดไปอ่ะกอดไว้อ่ะ พี่ฟิล์มจะพาสุพรรษาไปเดินเที่ยวนะครับวันนี้ โอ้ยเดินดิน แพนด้าก็มาแล้ว ซีนินก็มา สุพรรษาเราพร้อมยังลูก พร้อมยัง กอด <laughs> กอดพี่ฟิล์ม <laughs> กอดอีกแล้วครับกอดอีกแล้ว <laughs> กอดเบาๆลูกกอดเบาๆสุพรรษาลูก <laughs> สงสัยจะพร้อมแล้วครับ <laughs> พร้อมอยากไปเที่ยวแล้ว กอดพี่ฟิล์มใหญ่เลยเห็นไหม <laughs> กอดอีกแล้ว <laughs> กอดพี่เบาหน่อยลูก
ไปเร็ว
<laughs> กอดเบาๆหน่อย
สา
อันนี้เป็นไรนี่ยิ้มแฉ่งฮะ
มาดูครับ
ล้างหน้าหรือยังนี่ ฮะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ล้างหน้า
ยัง
โอ้ ล้างตอนไหนครับ
เพิ่งตื่นครับ
โอ้สุพรรษาพร้อมที่จะไปวิ่งแล้วโอเค ไปกันเลยเนาะพี่ฟิล์ม
ค่ะ บอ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 
โอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่ฟิล์ม โอ้โหนี่ขาประจำเยอะมากเลย
ค่ะวันนี้เราก็จะพาสุพรรษาไปเดินเล่นกันนะคะ มาแล้ว
มา
ปะ
ไปกับพี่ฟิล์มเด้อ ไปกับพี่ฟิล์ม วันนี้เราจะไปที่ไหนดี คิดก่อน ไปถนนใหญ่ไหม เนาะ
ก็ได้ค่ะ
ถนนใหญ่ดีกว่าวิวสวยๆ มาสุพรรษามาลูกมา สุพรรษา พี่ฟิล์ม ฮ่าหลบน้ำด้วย พี่ฟิล์ม สุพรรษา ทั้งน้องหมาน้องช้างเลย ทั้งน้องหมาน้องช้างวิ่งตามกันแล้ว ตูดสะบัดเลยสุพรรษานี่ โอ้โหพี่ฟิล์มวิ่งเร็วมากพี่ฟิล์มรอหนูด้วย อือหือ ไปแล้วครับไปแล้ว
มาแล้วสา สาสาสา
โอ้ รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
สนุกไหม
โอ้โอ้ พี่จิ พี่จิก็มาด้วย
ตามแล้วเจ๊
สนุกใหญ่เลยนะครับเด็กๆ โอ้ไปไหนครับ
ไปดูย่าแจงที่ฟาร์มครับ
อ๋อ สุพรรณสายทำอะไรลูก กินน้ำหรือเปล่า เห็นไหมนั่น <laughs> ตักเอาน้ำเหรอ โอ้หิวน้ำหิวน้ำ กินได้ลูกน้ำนี้น้ำที่เราใช้ประจำ เอาแล้วสไตล์สุพรรณษา เล่นแล้ว พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม เตะดินด้วย ลาเริงลาเริง ลาเริงลาเริง เล่นตรงนี้แหละ เอาเลย โกยดินใหญ่เลย ชอบดินนะครับเพราะว่าเย็นนะครับผม
สุพรรษาจะชอบดินมากกว่าน้ำนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
ดินมันเย็นเนาะ
ค่ะ
เอาใหญ่แล้วพี่ฟิล์มก็เล่นดินกับน้องด้วยไหม
อาบน้ำแล้วค่ะ
<laughs>
นิ่ม
เอาเลยสุพรรษา เสียงออกแล้ว มาพี่ฟิล์ม มาพี่ฟิล์ม มาเล่นกับหนูแล้ว
โบ
เอาเลยสุพรรษา เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลยเอาเลยสุพรรษา
มาเร็วไปไหนอ่ะมานี่
อ้าว ชอบเล่นดินไม่ใช่เหรอ มาดิ
หายแพนด้า
อ๋อ คุยเขี่ยคุยเขี่ย เออ เออ ดูเสียงสิ ดูเสียงสิ เสียงอ่ะ เสียงออกจังเลย ฟาดดินด้วย ทีนี้ไปเล่นกับสุพรรณษาแล้ว